ทุกคนวันนี้ KFC Thailand ก็คือโพสต์อีกแล้ว ทวิตอีกแล้ว ศุกร์หรรษาใครไปไหนกันบ้าง ส่วนแอดขอไป Dancing Under the Moonlight ก่อน แบบประมาณเต้นรำใต้แสงจันทร์โอ้โรแมนติกโรแมนใจ เดี๋ยวกลับมาเฉลยกิจกรรมนะว่า KFC มีอะไรดันดี เอ้ย ดีๆ มาแจกรออีกไม่ถึง สามร้อยสามสิบสาม ชั่วโมงแน่นอน อย่าเพิ่งไปเผาร้านเด้ออีโมจิอีโมใจก็คือแบบ โอ้มีรูปนาคน้อย มีหัวใจสีเขียว มีนก โอ้ โอ้โห ไม่รู้เลยว่าคือใคร ไม่รู้ งงไปหมดคือไม่รู้เลยจริงๆว่าใคร เออ ดันดี เอ้ย ดันดี ดันดีคือยองแจหรือเปล่า หรือเปล่านะ ถ้าใช่คนในใจเราก็คือ ยังไง อย่าเพิ่งมาตอนนี้ได้ไหม ให้รอให้แบบหาเงินแป๊บหนึ่งนะคะ แอด คือแบบ <laughs> ช่วงนี้คือแบบกรอบมาก อากาเซ่คือกรอบมาก แต่คือถ้ากิจกรรมมาก็คือพร้อมสู้เหมือนเดิม งงมากแม่ อะไรเนี่ย คือแต่ถ้าแอด แอดขา ถ้าแบบเล่นพวก Top Spender Spender นี่คือจะกินยังไงวะ มันต้องกินเยอะขนาดไหนคะ มันต้องกินเยอะขนาดไหนอ่ะ